อ้ายมีสองอย่างให้โตเลือกระหว่างเครื่องเล่นกับข้าวสาร โตสิเอาตัวใด โตอยากได้แม่นหยังหลายที่สุด เมือบ้านโตนี่
ข้าวสาร
เอาข้าวสาร กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็มื้อนี้สิมาอัปเดตเรื่องภารกิจการตามหาน้องเทียนเนาะที่ว่าเราได้รับมอบหมายจากทางครูคีว พอดีมื้อเช้ามื้อนี้เนาะวันพุธวันที่สามเดือนสามปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นมื้อที่ว่าข้าพเจ้าตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปตามหาน้องเทียนตั้งแต่ตอนที่ว่าอะตะเว็นยังเกือบที่ว่าจะบ่ทันขึ้นแหละเนาะข้าพเจ้าก็ได้ออกไปตามหาน้องเทียนก็ปรากฏว่าไปพบเห็นน้องเพิ่นเนาะนั่งฟิงไฟอยู่ข้างทางแต่ว่าตอนนั้นหั้นบ่ได้ถ่ายคลิปมาเนาะก็ข้าพเจ้าก็เลยลากน้องเพิ่นเอิ้นน้องเพิ่นไปสัมภาษณ์อยู่ที่หลังกำแพงเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะว่าอะจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวหั้นน้องคนนี้แม่นน้องเทียนตัวจริงหรือว่าบ่แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะโอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องเทียนแล้วเนาะอ่ะสบายดีบ่นะ
สบายดี
อ่าก็พอดีเราขี่รถมาตามทางเนาะแล้วก็มาเห็นน้องเพิ่นอยู่หั้นเราก็เลยอ่ะลากน้องเพิ่นมาลมอยู่นี่พอดีเราถามเพิ่นเพิ่นว่าชื่อเพิ่นชื่อเทียนเนาะอ่าโตอายุได้จักปีแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีโตมาแต่บ้านบ้านหยังบ้านมุกสุกเป็นหยังโตคือว่ามานี่โตมาเฮ็ดหยัง
มาขอข้าว
มาขอข้าวพ่อแม่โตเดะซะ
นั่นแล้ว
อันนั้นแม่นแม่
พี่ว่า
แม่เป็นผีบ้า
ลูก
แล้วขอข้าวแล้วพ่อเดะพ่อก็แม่นมานำกันหั้นพ่อบ่มาพ่ออยู่บ้าน
เออ
เป็นหยังพ่อคือบ่มาโตบ่เข้าโรงเรียน
บ่
เป็นหยังบ่เป็นหยังคือบ่เข้า
พ่อแม่บ่จดชื่อ
บ่มีเงินจดชื่ออ่าเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือน้องเทียนที่ว่าเราตามหามาดนพอสมควรเนาะความจริงอ้ายซอกหาโตมาดนแล้วแหละแต่ว่าบ่เห็นแต่ว่ามื้อนี้อ้ายก็เลยออกมาแต่เช้าก็เลยมาเห็นโตอยู่นี่ เนาะสังเกตเลยเสื้อที่เพิ่นใส่ก็คือเสื้อตัวเก่าที่ว่าอ่าทางครูคีวเพิ่นมื้อนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้หั้นมีหลายๆคนเพิ่นให้อ้ายซอกหาโต อ่า เพิ่นอยากนำความช่วยเหลือมาให้โตถ้าหากว่าโตอยากเข้าโรงเรียน เพิ่นสิช่วยสนับสนุนโตให้ได้เข้าโรงเรียน โตสิเข้าบ่
เข้า
อ่า เป็นเครื่องนุ่งเป็นแม่นหยังนี่ เพิ่นสิช่วยเหลือ โตอยากเรียนบ่
อยาก
อยาก อ่า อ้ายถามหน่อยหนึ่งแต่ละมื้อนี่โตนอนนี่นอนอยู่ไส
นอนอยู่นั่น
นอนอยู่ปั๊มหั้น มีผ้าห่มบ่ บ่มี หนาวบ่นอน
หนาว
หนาว เนาะท่านผู้ชม บ่อนที่เพิ่นนอนก็คือบ่อนที่ว่าเราไปถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งมื้อนั้นหั้นเนาะ เด็กน้อยสามสี่ห้าคนนั่นสิมานอนอยู่นี่ นะ ผ้าห่มก็บ่มี ยุงบ่กัดวะ
กัดออก
กัด แต่ก็ต้องได้อดทนเนาะ โตมาเลาะขอข้าวแต่ละเทื่อนี่ ก็ได้วะ
ได้
ได้ มักมักไปขอแถวใดขอข้าวนี่
แถววัด
ขอแถววัด อ่า เขาเจ้าก็ให้เราอยู่เนาะ มื้อนี้มื้อวัน วัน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  วันพุธเนาะท่านผู้ชม ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่อ้ายบ่ได้อยู่ อ้ายสิขึ้นไปช่วยเขาเจ้าอยู่ดอยทาง พู้นแหละบ้านละอางพู้นแหละทางดอยพู้น มีแต่ เป็นมื้อวันเสาร์ วันเสาร์โตกลับบ้านบ่หรือว่ายังบ่ทันกลับ ถ้าว่าโตบ่กลับอ้ายสิมาหาโตอยู่นี่ แล้วก็ เราก็ ค่อยลมกัน แล้วก็เราสิเมือบ้านโต เมือเบิ่งครอบครัวโตเนาะ อ่า แล้วก็โตอยากได้แม่นหยังหลายที่สุด เมือบ้านโตนี่
ข้าวสาร
เอาข้าวสาร ถ้าตอนนี้ อ้ายมีสองอย่างให้โตเลือกระหว่างเครื่องเล่นกับข้าวสารโตสิเอาตัวใด อยากได้ของเล่นบ่ บ่อยากได้ เอาข้าวสาร เป็นหยังโตคือว่าอยากได้ข้าวสาร
บ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวกิน อยากได้ข้าวไปเลี้ยงพ่อแม่ เนาะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราสิปรึกษานำครูคีวอีกบาดหนึ่งเนาะว่าเราสิเป็นมื้อใดที่ว่าเราสิขึ้นไปบ้านน้องหั้นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้นี่เราอีกสี่มื้ออ้ายสิมาหาโตอยู่นี่เนาะ มื้ออื่นบ่แม่นมื้อฮื้อบ่แม่นมื้อต่อไปบ่แม่น เป็นมื้อวันเสาร์อ้ายสิกลับมาหาโตอยู่นี่แล้วเราลมกันว่าเราสิเฮ็ดแนวใดเพื่อช่วยเหลือโตหั้น เดี๋ยวนี้มีคนที่ว่าอ่าเขาเห็นชีวิตโตแล้วนะเขาสงสารแล้วเขาส่งเงินมาช่วยแล้วหลายสมควรแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นขอให้เรื่องที่โตเว้าหั้นเป็นความจริง โตอยากเข้าโรงเรียนสิมีคนช่วยโตเข้า โตเว้าความจริงบ่
ความจริง
อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายสิมาหาโตอยู่นี่แล้วเราขึ้นไปบ้านโตพร้อมกับความช่วยเหลือเนาะโอเคเนาะ
เออ
โอเคเนาะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายก็ภารกิจที่ว่าข้าพเจ้าได้รับมาเนาะก็คือตามหาน้องเทียนอ่าเด็กชายที่ว่าต้องออกมาเร่ร่อนขอข้าวขอน้ำให้กับพ่อแม่เพื่อเลี้ยงครอบครัวเนาะอ่าอ้ายลืมถามโตมีอ้ายเอื้อยน้องบ่
บ่
บ่มีเนาะก็มื้อนี้โตได้กินข้าวแล้วน่ะบ่ได้กินเทื่อ
เออ
มีข้าวกินบ่มื้อนี้
บ่
บ่มีอ่ะอันนี้อ้ายให้โตก่อนเด้อเอาไปซื้อข้าวกินมื้อนี้พอดีมื้อนี้อ้ายก็บ่ได้ถือเงินมาอ่า
ใจ
อ่าเนาะมื้อวันเสาร์อ้ายสิกลับมาหาโตอีกบาดหนึ่ง
เออ
โตบ่ต้องไปไสเดะตอนเช้าๆประมาณนี้แหละอ้ายสิมาอ่าเนาะก็สิมีแต่เท่านั้นนะท่านผู้ชมมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ข้าพเจ้าบ่สะดวกเนาะเพราะว่ากำลังสิเดินทางไปพู้นล่ะอ่าบ้านละอ่างเนาะเนาะมื้อวันเสาร์
เออ
โตโตโตรู้บ่ว่าวันเสาร์แม่นมื้อใด
โอ้ วันเสาร์
มื้อนี้วันพุธเนาะ
พฤหัส ศุกร์ เสาร์
อ่าพฤหัสมื้ออื่นศุกร์มื้อฮื้อ
ยังสามมื้อ
อ่ายังสามมื้อเนาะโอเคเดี๋ยวฮอดวันเสาร์อ้ายสิกลับมาหาโตเนาะโอเค
โอเคโอเค
เนาะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนอ่าไปละบ๊ายบาย